ย้อยย้อยย้อยเมื่อ เอิดมาโคตรมวนคออีสั่งเฮ้ย เส้นทางนี้มีแต่ผู้เสียวซ่านเท่านั้นที่จะไปได้ ว้า สบายดีสบายดีดิตาซาวลาวไต่เด้อสบายดีพ่อพี่น้องฮะน้ำเด้อมื้อนี้ดิตาสิเกี่ยมเขาเมื่อสวนก็คือเป็น อี พี ที่สองเนาะก็คือมาจากการบุกบืนเส้นทางที่ว่ารุ่นเท่าค่าในการไปกินข้าวอยู่เพื่อน น้องน้ำทิพย์แล้วก็จะไปสวนของน้องน้ำทิพย์ เขามีเกี่ยวไปนำ <laughs> ก็คือรถใหญ่เขาเขาบ่ฮอดก็คือแบบว่าไปฮอดทางเขาแล้วเขาก็จะเกี่ยมลงยางเอ่อใช้เวลาในการยางหนาจะประมาณสองห้าสามชั่วโมงสามสามหอดเนาะ เฮ้ยสู้บ่ สู้ไหม สู้ สู้ไหวไหม
ช่วย
สู้ไหว เราจะเดินไปด้วยกันเนาะ ใช้เวลาอย่างประมาณสองสามชั่วโมงสามสามหอสวนเพราะว่าเส้นทางไกลแห้ง เพราะว่าที่ตาเอ่อบ่ได้ไปสวนหลายเดือนแห้งตั้งแต่เก็บกาแฟแล้วมันถึกสวงนะฝนก็เลยแบบว่าบ่ได้ไปมื้อนี้ก็ถือว่า สิไปเบิ่งสวนแล้วก็ไปนอนสวนคืนหนึ่งมื้ออื่นต่อ จะเกียมไปกินกับมะขามป้อม ที่เฮาได้มาใช่ไหม <laughs> ยางสองข้าวเจ้าจมูกในเบิ่งพ่อพี่น้อง น้องเขาเก่งแห้ง เจ๊เครื่องใส่ป่าอีก
มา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 
แล้วจะไปทั้งเรื่องของน้องมันสิฆ่า เอาค่าไงเอาไป
เอาลูกน้อง
แล้วเดี๋ยวเรื่องของน้องมันฆ่าแท้
เอามา เอาเนี่ย บุญ ที่เจ้ากินบุญไทย
ได้เข้าไป เอาลงใหม่
เดี๋ยวลงได้นี่เพื่อ
บ่ มาส่งไปหอนี้คุณยาย
ของดิตาได้เบิ่ง แล้วดูพ้นก็สิเป็นประมาณป่านนี้เนาะ ก็สิคูบยางแล้วผัวาพ้นสีไปโต๊ะห่ำเฮาอยู่จุดใดอีกก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่าตอนนี้ก็ จนเจาะในการยาง <sighs> สู่ชีวิตแห้ง ได้เบิ่ง <laughs> ก็บ่ได้มากดอกแต่ว่ากะ ก็ขาดบ่ได้เนาะ มีถกมีถากอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลำบากมาก บ่ไปก็บ่ได้เพราะว่าหน้าที่เฮา เฮ้พ้นดูซิว่าพ้นเดิมอันนี้มันยังใหม่ละ ลิตาก็เป็นคนที่แบบว่ายางสาเนาะกะสิหอน้ำดังโมกะ <laughs> เป็นจังได้ มีแป้ ไอ้น้องน้ำเทียบ ไว้ว่าอุ้ย งัวยืนขาตอนฮับบ่น่ากลัว ลิตาเป็นคนหยานงัวเนาะ
อย่าขีดฉันนะคะ
อย่าเลย
คุณนะคะ
ยังใส่สีบัวสับอีทิบอีทิบ ไว้บ่เจ๊เครื่องใส่หวยด่านไหม เจ๊เครื่องสว่าง
มาอะไรมาอะไรมาอะไร
โอเคข้าวกะจีย่างน้ำกินสมน้ำเลยอ่ะวันนี้เพราะว่าลิตาเป็นคนที่แบบว่า อดไม่ได้ซะด้วยนะสิ เป็นกระทงกระทงอยู่เนาะ มะขามอ่อนนะจ๊ะ อืม อืม แซ่บ โอ้ เลิกเขาค่ะ อือหือ
แก้นาแก้เขาตลอด
นั่งลงสวน
มาแล้วนะ
เก็บเลย รถมาหอดนี่ก็จอดบักกัดนี่
มาละมามา
ลงไปบ่ได้ได้เบิ่งหนทาง ใส่ลงไหนก็ได้ภายในสิภายในสิปากแตกเนาะ
อยู่เมื่อพี่เสียงลูกค้าลูก
รถจักรนี่กี่อะไรสมาอยู่มันลงตามห้องนี่ด้วย
ถ้ากินยามาตามดู
เออคือผิด ทางที่นี่เรียกมัน
กิซินี่โมโต <laughs> บินมักจะดาดเลย บางทีใส่เอารถใหญ่ดงไหนจะได้น้องเลยพี่น้องเออเส้นทาง <laughs> ถามยายมาเอา โอ้ยบายดอกเรื่องทางไหนนี่เด้อ ทางยางทรหดทรหนอีกเด้อ
แค่ลุงไข่มุก
<laughs> สานุมไข่มุกเหรอ โอ้ my god ก็เห็นกันจังสิได้หรออาจองมาใส่เต้ สานุมไข่มุก <laughs> คิดไรเนาะ <laughs> นี่มันลมอ่ะ โอ้ สู่ชีวิตขนาด ผู้ใดบอกคนทาง โอ้
นี่บนเดียวนี่แกสองวันสามวัน
โอ้ โอ้พี่น้องคนทางมาสวัสดีจ้ะ เบิ่งสวัสกันแน่ <laughs> มันทางมาสวนวันนี้ ไปคือที่ว่าอยากได้ ใครอยากว่าเป็นเคยทางบักซองกะคือดีๆก่อนเด้อ <laughs> มาไว้อยู่บ่เนาะ โอ้หนทาง
ยังไงไปว่า
มีแปรเอ้ยยางหั่นน่ะโอ้ลอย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  กระปูมันบ่มีดอกคองสี่ห้ากระปูกระป่าจะได้
บ่ขาด
ยังปลายัง
ปลาอันนี้สด
ปลาอเมซอน <laughs> ได้เบิ่งสภาพ <laughs> อุ้ยตะโปงสวยจังเลยเป็นสีโอเรียง <laughs> อุ้ยเทียบ น้ำใสๆมายัง อู้น้ำใสเป็นใส โอ้
ได้เป็นเพลง
ว้า วนี่เดี๋ยวมันเป็นหนักออกวอมากเลยนี่ สุดชีวิต โอ้ย ฝนตกมาวันนี้กับบนเสา ว้าวผู้บ่าว เอาบ่เทียบ สนใจไหม ไม่สนใจเหรอ เดี๋ยวบังเข้าเจ้า เถียง เถียงอยู่ไหอยู่สวนเนาะ
บอม
<laughs> เขาขุดจิดอได้นะ นี่เมื่อฝนสาเขาจะมาขุดจิดงจิดอกันเนาะ กระเป๋ามาพายใช้ทั้งหนาเพราะว่า เอาใช้ทั้งดังแบบ
ไข่
มันมันสุกกระเซินแบบว่าเวลาฝนตกมาอืออ่ะมาเดียวแบบว่า เอาเครื่องเวียนนั่งประทันก็เลยเอาใช้ทั้งหนาเวลาฝนตกอ่ะ พอ เพชรเถื่อนบ่
เมียนเฮียนเฮียนเรา
โอ้ พ่อแม่พี่น้อง เศรษฐีมาอยู่ในป่าเนาะ
ว้าว
ว้าว
เราชอบแบบนี้
จะบอกแบบนี้บ่ เศรษฐีมาอยู่ในป่า ป้า ป้าสมรสแต่เขาเจ้าเห็ดนี่ เทียบจะใส่สีบัวเนาะพอทีนี้ป่าเห็นควาย มันจะคริดหนูไหมลูก โอ้ <laughs>
บักลาเว้ย
อันนี้นะคะหมักแดงอันนี้
นี่ เหรอคะยังไงคะ
แนะนำให้กินน้อยๆนะคะเพราะว่า
แนะนำ
เราจะขี้แตก
เหรอคะ ห้ามกินเยอะใช่ไหม กินเยอะแล้วขี้แตก มา มากินขนมปังกระไรเถอะนะ
ยำยำ
แซ่บเนาะ อืม อืม หลงว่า สัพพะ หมากอะไรนี่
หมักน้ำแก้ว
หมากน้ำแก้วอร่อยไหม
อร่อย
รีวิวให้กิน รีวิวให้ดูหน่อยกินให้ดูหน่อย กรุบ <laughs> แซ่บไหม แซ่บมากมากมากไหม มันดียังไงเอ่ย กินมากๆแล้วมันดียังไงลูก
ขี้แตก
ขี้แตก <laughs> ไปสู่ชีวิต มหอดข่อยทีแสนจะยากแล้วก็แสนที่จะลำบากเนาะ ข่อยนี้มหอดนี่ไพ่กระย่อมไพ่กระย่อม ก็เป็นผู้ที่แบบว่าเสียวซาได้ว่าเก่งอีดีจังแบบสามารถเอารถลงไปได้ในเบิ่ง ก็คือ
โอ้ my god แล้วก็จะโยนผิดลงไป อืม มันไม่ลงไป
ทำอะไรนี่ทำอะไรอ่ะ อุ้ยนี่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 น้ำทิพย์ เห็นบ่ นี่ อ้าว
อยู่ใต้เชียว
มันจะกดขี้ดินออก ดิตาใช้เบื้องหนามความแห้ง อือหือ เดี๋ยวบอก ใส่ทางลัด ทางลัดมันจะแบบ ถอดไว้เนี่ยเขาจะอะไรแบบว่าย่างแกขอยาวแห้งเกินไปเนาะ <sighs> สู่ชีวิต <sighs> ไม่ แล้วแล้วพระเอกของเราก็มาเนาะ ทุกคน ดูนะ ดูมือถือคอไม่ดิ <laughs> อ้ายาพ้นกระตัดยา <laughs> สัมพ่อก็บอกว่าคนตัดหญ้าดิเท่เนาะใส่แว่น <laughs> อ้าวเรียบร้อยเป็นอย่างที่เรียบร้อย เดี๋ยวใส่เบิ่งบรรยากาศบรรยากาศยามแลงโอ้ยคือมางามแท้เนาะบรรยากาศยามแลงนี่เนาะ มืดครึ้มมืดครึ้ม หอสวนแล้วเป็นอย่างเรียบร้อยได้เบิ่งบรรยากาศบรรยากาศ ปากกระจืดสืดเนาะเพราะว่า บุกบืนสามสี่ยามหอดสองห้าสามชั่วโมงจ้า ไปเดี๋ยวสิลิตาสิพาไปเบิ่งเครื่องของผังที่สวน นี่เป็นกาแฟที่อาเพิ่นปลูกใหม่เนาะ ปึ๊บ ถนนหนทางถนนหนทางสวนก็ถือว่าดีแหละ แต่ว่าทางมาล่ะบ่ค่อยดี <laughs> เวลาบ่ค่อยดีตังบ่ดีเลย นี่ กาแฟปีเดียวเนาะ เดี๋ยวเบิ่ง ปรึบปรึบปรึบไฟฟืนถือว่ามาหอดสวนหอดไฮเนาะนี่คือสายไฟ โอ้ยไอ้เมื่อย เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งสวนกาแฟกันเลยจ้า ได้ยินแต่อาบอกว่า สวนดิตามีแต่หมากบ่มีใบ กะมีแต่หมากอีดี <laughs> ใบบ่มี ใบโดนเบิด เสียดแนวไรล่ะบัดนี้ มีแต่หมากเนาะล่าสุด แบบว่าใบโดนมีตั้งแต่หมากบ่มีใบ อยู่หน้าเถียง กะสิมีใบเนาะแน่ <laughs> อันนี้ก็คือเถียงที่ที่ตาเฮ็ดไปบางปีกาย แต่ว่ามาปีนี้หรือว่ามาหามื้อนี้ดงกระแจก็เลยบ่มีกระแจเขาพาเบิ่งซื่อๆเดี๋ยวสิพามาเบิ่งกาแฟ ก็คืออาบอกว่ามีแต่หมากบ่มีใบ ก็บ่ฮู้กันว่าใบมันไปอยู่ไสเบิด ตัวนี้ถือว่า ใบเบยย่างเนี่ย <laughs> จับปุ๊บหล่นปั๊บโอ้ย น้าหอบน้าแหบกาแฟดิต้า โอ้ยทุนสึกหล่นเดี๋ยวเบิ่งมีแต่หมากบ่ฮู้ว่า ใบไปไสเบิด มีแต่หมากเนาะล่าสุดเดี๋ยวเบิ่ง นี่ มีแต่หมากอีโดได้เบิ่ง ได้เบิ่งจุนี้แห้งบ่มีใบ ดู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 โอ้ยพี่น้องเบิ่งนำกัน ก็คือสิได้เก็บแต่ปีนี้แหละปีหน้าบ่ได้เก็บหรอกเนาะเพราะว่าใบไปเบิดแหละ นี่เบิ่ง มามาเบิ่งทางในกัน อันนี้แค่ผิวเผิน มีแต่หมากจ้า ล่าสุด เดี๋ยวเบิ่ง อ้าย ใบของดิตาไปใส่เบิดอื้ออื้ออื้อใบเสีย มีแต่หมากบ่มีใบกาแฟอีหยัง บ่ว่าต้นปลายสาเหตุมันเป็นน้ำยานิตาก็บ่ฮู้ โคตรม่วนคออีสั่งเฮ้ย <laughs> ไม่ใหญ่อะดิ <laughs> ทางออกเนาะ เป็นโจรไหลได้ดิพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งแม่เฮา <laughs> วิธีออกเนาะวิธีออก จากตูจากเที่ยงกันประมาณนี้แหละเอ้าเฮ็ดจะเฮ็ดนี่เพลง เอา โอ้ยลำบากแสนเข็ญ บรรยากาศยามแลงแบบงามแฮงเมื่อนึงเลยลิตาให้เบิ่งกาแฟอยู่สวนลิตาเบื้องของลิตาเดี๋ยวสิมาตัดผาเบิ่งที่กาแฟ เบื้องกงกันขาวของเขาเจ้า อ่ะนี่เห็นอันนี้หัวกันเนาะหัวกัน อืมมาเบิ่งกะเพ กะเพเขาเจ้า มีใบจ้าแล้วก็งามผอมนะจ้านะจ้า หมากเต็มเนาะ ใบกะอื้อหือ หมากลายใบร้ายจ้าอ่ะนี่จ้าสุ่มให้เบิ่งปึ๊บนี่นี่เบิ่ง ปึ๊บนี่ เฮ้ยกาแฟเขากาแฟเฮา เอาไปเบิ่งข้างหลังบ้านบ่ นี่คือกาแฟสวนของนิต้า ยาวไปหอดพูนเลยเนาะ แล้วก็จื้อไปทางดังก็คือกาแฟสวนหน่อย แล้วเฮาสิย่างเลาะเบิ่งทางเบื้องหลังเลยว่า เป็นแบบเป็นแบบเดียวกันบ่ เดี๋ยวมื้ออื่นนิตาจะพาไปเบิ่งสวนตอนกลางแล้วก็ตอนใหญ่ พร้อมๆกันมื้อนี้กะมาเบิ่งตอนน้อยก่อนเพราะว่ามันอยู่ไกลกันกับ เที่ยงอ่ะ เที่ยงนี่กะ เป็นจังซี่แบบว่าบ่เป็นตาย้านเนาะอันนี้เที่ยงนิตาแม่นบ่ หันมาปึ๊บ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 อันนี้เที่ยงเขาเจ้า หันไปทางข้างอีกปึ๊บอันนี้ก็เป็นอีกเที่ยงหนึ่งก็คือแบบบ่เป็นตาย้านจ้าโอเคไปเดี๋ยวเราจะย่างไปเบิ่งกับ
ขายเสื้อผ้า
ขายเสื้อผ้าโอ้ย สิงคโปร์ที่ขายเสื้อผ้าก็ขอทาน โอ้ย เจ๊กระทงดำเนาะเอ้า อันนี้คืออ่างน้ำเต็มบ่มีน้ำจะเป็นผู้ใดมาดักไข่ ปองน้ำนี่ตาโอ้ยบ่เข้าใจคือกัน ปกตินี่สิเต็มอันนี้ทั้งเบื้องล่างเด้อพ่อพี่น้อง แม่ก็สิพาบูปลากระเพตอนช่วงที่ฝนเช้าใหม่ๆเนาะมันก็สิเปียกเลยเฮ้ย เอาบูด้วยเปียกกระบูแน่จะได้ แม่พาไป ไปย่างทางเบื้องนั้นบ่ได้บ่เฮ้ยทางนี้มันมีใบนะ โบจะเปียกบ่เปียกได้เบิ่งเสือหน้ากะ สอดจืดเนาะ มีแต่หมากบ่มีใบ เก็บปีนี้ปีหน้าคือตัดตัดหมดเลยก็คือแบบว่าจะตัดแบบเอาแหนงใหม่ยังใหม่เนาะขั้นบ่สั่นกะบ่ได้เก็บว่าซั่นซะ ไปย่าง สีได้ได้ตาได้ด้วยจักหน่อย โอ้ยยังกัดกว่านี้ หมด โอ้ทางล่างก็เป็นหมากดีจะได้แล้วเนาะแม่เนาะ
อืมหนักที่สุด
มันเป็นมันเป็นหมากแต่ว่ามันมันบ่มีใบอ่ะพ่อแม่พี่น้องอันนี้คือปัญหาแบบ ปัญหาใหญ่ด้วยแหละ จะมีหัวออก กันไว้เนาะ ไปนี่ตาจะมยางสุดลายดอกอืม อันนี้ เดี๋ยวหาอยากออกมาเลยดีกว่าเนี่ยมื้ออื่นพาไปดอกสวนกลางกับสวนใหญ่ แต่ว่าได้ดอกลายแล้วเพราะว่าได้ตามา มาเฮ็ดเวียก มาสร้างแนงแล้วก็มาเบิ่งสวนมาเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดหยัง ตัวนี้เป็นแหนงที่เฮาตัดตอนใหม่ นี่ก็ถ้าตัดตอนก็จะเอาแต่แต่แหนงมันประมาณปานนี้เนาะ ก็คือเฮาบ่ได้ปลูกใหม่ซั่นซะตัดปาไว้แต่แหนงมันแหนงมันปลูกขึ้นมาใหม่ คันถ้าปลูกใหม่นี่เราต้องใช้เวลาและก็รักษามัน การรักษาได้ดีที่สุดก็ปีหนึ่งสองปีเฮาก็ได้เก็บได้เด็มแล้วว่าซั่นซะ ปรึบปราบปรึบปราบนี่ ถือว่าแหนงนี่เบื้องนี้ถือว่าใบ หมากโอเคเนาะพอได้เก็บมันเขาเจ้าอยู่ เพราะว่าเราพวมสร้างบางปีกายนี่บ่มีเด้ แสงแดดอ่อนโยน <laughs> ท้องฟ้าสีขาว บรรยากาศอยู่สวนยามแลงโคตรงามเลย อยู่สวนนี่ยามแลงงามแบบงามแฮงอีหลีแสงแดดมันสะท้อนแบบว่ามันมีแสงแดดแต่ก็จะมีหมอกลง ปะปนกันเนาะอันนี้คือกล่องดิตานะมันเป็นกล่องแบบ Android ไงกล่องแบบ Android มันก็เลยถ่ายแบบมันบ่งามมันบ่ คือ iPhone อ่าก็คือ เออแสดงประมาณปานนี้ถ้าหาก ในใจนะดิตาอยากให้พ่อแม่พี่น้องมาแบบสัมผัสบรรยากาศตัวจริง พ่อแม่พี่น้องจีติดใจกับแบบ บรรยากาศธรรมศาสตร์คือดิตานี่ก็มากแบบอยู่ไร่อยู่สวนแบบเป็นเป็นจังซี่บ่ เศรษฐกิจพอเพียงหาไปกินไปโดยที่แบบว่าเฮาบ่มีเงินเฮาก็อยู่ได้มีแต่ข้าวเกลือแป้งนัวไว้อยู่เถียงตอนนี้พ่อก็คือแบบจบว่าซั่นซะ คือเฮาอยู่บ้านนี่เฮาแบบมีการใส่ใจร้ายนู่นนี่นั่นว่าซั่นซะเนาะ แบบเฮาอยู่ไร่สวนนี่มันเป็นจังซี่ว่าเศรษฐกิจพอเพียงอยู่แบบ สำบายแฮง นี่คือความจริงเลย <sighs> บาดอยู่ไร่อยู่สวน อยู่ ย้อยย้อยย้อยเมื่อ
ย้อยย้อย
เอิดมา
มาเด้อมาเด้อ
เอิดมา สภาพ
ย้อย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  ย้อยย้อยย้อย
กินได้สุ
เขากำลังทำกับข้าวอยู่นะจ๊ะนะจ๊ะ ตกเขากินแรงเนาะ อู้ น่ากินแท้ จุรึบจุรึบ มีเจ การอัดคลิปกับเป็นยังสิแบบว่าส่วนหลายก็สิเบิ่งแบบรีวิวหรือว่าเห็นแต่ทางหรือว่าทางไปทางหยังส่วนหลายก็สิประมาณนั้นเพราะว่า ซ้ำซากหยังของไอ้ตากอัดมาสุดทางเลยเนาะซ้ำซากแบบว่าไหลมาฮอดสวนเลยเบิ่ง เฮ้ย เมื่อยตอนแรกก็ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินกันกะว่าต้องหูถาเบิ่งอีกเทื่อนึงแต่ว่าโอเคนิตาก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อขอบใจที่ติดตามนะครับส่วนคลิปหน้าพบกันใหม่จะได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นิตาในคลิปใหม่ต่อไปเด้อและสำหรับคลิปนี้เป็นจะได้อย่าลืมคอมเมนต์มาเด้อ แล้วที่สำคัญฝากกดติดตามให้นิตาแน่ที่แอป TikTok ด้านนุ่มนี้ บ๊ายบายคลิปหน้าพบกันใหม่